ผู้เป็นเสขะและอเสขะ ภิกขุทั้งหลาย ปริยายที่ภิกขุผู้เป็นเสขะอาศัยแล้ว ตั้งอยู่ในเสขภูมิพึงรู้ว่าเราเป็นพระเสขะ และปริยายที่ภิกขุผู้เป็นอเสขะอาศัยแล้ว ตั้งอยู่ในอเสขภูมิพึงรู้ว่าเราเป็นพระอเสขะมีอยู่ ภิกขุทั้งหลาย ปริยายที่ภิกขุผู้เป็นเสขะอาศัยแล้ว ตั้งอยู่ในเสขภูมิย่อมรู้ว่าเราเป็นพระเสขะเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุผู้เป็นเสขะในกรณีนี้ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกข์ นี้ทุกขสมุทัย นี้ทุกขนิโรธ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ภิกขุทั้งหลาย ปริยายแม้นี้แล ที่ภิกขุผู้เป็นเสขะอาศัยแล้ว ตั้งอยู่ในเสขภูมิย่อมรู้ชัดว่าเราเป็นพระเสขะ ภิกขุทั้งหลาย อีกประการหนึ่ง ภิกขุผู้เป็นเสขะย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า สมณะหรือพราหมณ์อื่นภายนอกจากศาสนานี้ ซึ่งจะแสดงธรรมที่จริงแท้แน่นอน เหมือนพระผู้มีพระภาคมีอยู่หรือ เธอนั้นย่อมรู้ชัดอย่างนี้ว่า สมณะหรือพราหมณ์อื่นภายนอกจากศาสนานี้ ซึ่งจะแสดงธรรมที่จริงแท้แน่นอน เหมือนพระผู้มีพระภาคไม่มี ภิกขุทั้งหลาย ปริยายแม้นี้แล ที่ภิกขุผู้เป็นเสขะอาศัยแล้ว ตั้งอยู่ในเสขภูมิ ย่อมรู้ว่าเราเป็นพระเสขะ ภิกขุทั้งหลาย อีกประการหนึ่ง ภิกขุผู้เป็นเสขะ ย่อมรู้ชัด ซึ่งอินทรีย์ห้า คือสัทธินทรีย์ วิริยินทรีย์ สตินทรีย์ สมาธินทรีย์ ปัญญินทรีย์ อินทรีย์ห้านั้นมีสิ่งใดเป็นคติ มีสิ่งใดเป็นอย่างยิ่ง มีสิ่งใดเป็นผล มีสิ่งใดเป็นที่สุด ภิกขุผู้เป็นเสขะยังไม่ถูกต้องสิ่งนั้นด้วยกาย แต่เห็นแจ้งแทงตลอดด้วยปัญญา ภิกขุทั้งหลาย ปริยายแม้นี้แล ที่ภิกขุผู้เป็นเสขะอาศัยแล้ว ตั้งอยู่ในเสขภูมิ ย่อมรู้ว่าเราเป็นพระเสขะ ภิกขุทั้งหลาย ก็ปริยายที่ภิกขุผู้เป็นอเสขะอาศัยแล้ว ตั้งอยู่ในอเสขภูมิ ย่อมรู้ว่าเราเป็นพระอเสขะเป็นอย่างไร ภิกขุผู้เป็นอเสขะในกรณีนี้ ย่อมรู้ชัด ซึ่งอินทรีย์ห้า คือสัทธินทรีย์ วิริยินทรีย์ สตินทรีย์ สมาธินทรีย์ ปัญญินทรีย์ อินทรีย์ห้านั้นมีสิ่งใดเป็นคติ มีสิ่งใดเป็นอย่างยิ่ง มีสิ่งใดเป็นผล มีสิ่งใดเป็นที่สุด อริยสาวกผู้เป็นอเสขะ ถูกต้องสิ่งนั้นด้วยกาย และเห็นแจ้งแทงตลอดด้วยปัญญา ภิกขุทั้งหลาย ปริยายแม้นี้แล ที่ภิกขุผู้เป็นอเสขะ อาศัยและตั้งอยู่ในอเสขภูมิย่อมรู้ว่าเราเป็นพระอเสขะ ภิกขุทั้งหลาย อีกประการหนึ่ง ภิกขุผู้เป็นอเสขะย่อมรู้ชัดซึ่งอินทรีย์หก คือจักขุนทรีย์ โสตินทรีย์ ฆานินทรีย์ ชิวหินทรีย์ กายินทรีย์ มนินทรีย์ อริยสาวกผู้เป็นอเสขะย่อมรู้ชัดว่า อินทรีย์หกเหล่านี้จักดับไปหมดสิ้นโดยประการทั้งปวงไม่มีเหลือ และอินทรีย์หกเหล่าอื่นจักไม่เกิดขึ้นในภพไหนๆ ภิกขุทั้งหลาย ปริยายแม้นี้แล ที่ภิกขุผู้เป็นอเสขะอาศัยแล้ว ตั้งอยู่ในอเสขภูมิย่อมรู้ชัดว่าเราเป็นพระอเสขะ